สวีดัสสวัสดีครับพบกับผมโอมตัวตึงฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลครับประจำวันที่ 27 มีนาคม 2566 นั้นเพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องกราบขออภัย FC ทุกท่านนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับ3ตัวตึงหน้าช่องนะครับ2คู่ครับไม่มาตามนัดครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับกับทางด้านเออิบานะครับเพื่อนๆส่วนทางด้านตัวติดดาวครับอย่างด้านทีมชาติโปรตุเกสครับทัพฝอยทองครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับเพื่อนสามารถเอาชนะครับไปถึง6-0เลยทีเดียวก็ถือว่าสดชื่นนิดนึงครับเพื่อนๆส่วนในครอบครัวครับเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าโครงการ3ครับสายมุดเต็มเวลานะครับของผมเมื่อวานนี้โครงการครับแตกแบบยกตี้ครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของอิตาลีนะครับมุดเต็มเวลาทางด้านของสโลวาเนียครับมุดเต็มเวลาแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่อังกฤษครับเพื่อนๆมุดเต็มเวลาครับ3คู่นี้ครับแตกกันแบบจุกๆครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ5ครอบครัวครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นกันไปเมื่อวานนี้นะเพื่อนส่วนเพื่อนคนไหนครับที่อยากจะลองครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับอยากได้โครงการคุณภาพแบบนี้นะครับง่ายๆเลยครับทางเข้าหน้าช่องครับหรือว่าแอดมาได้เลยครับ @TTFB ครับพร้อมพาเพื่อนๆครับฟินกันตลอดทั้งคืนอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆส่วนโปรแกรมการแข่งขันวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับผมก็คัดมาเพื่อนๆ3ตัวเน้นชูชื่อเหมือนเดิมกันเพื่อนเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยละกันครับเวลา 22:59 นะครับในศึกฟุตบอลครับแอฟริกันเนชั่นคัพครับเพื่อนๆรอบคัดเลือกนะครับเพื่อนๆคู่ระหว่างครับทางด้านของกีนีบิซาวครับอันดับที่118ของโลกครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านทีมชาติไนจีเรียครับอันดับที่35ของโลกครับเพื่อนเรามาดูผลงานครับในรอบแบ่งกลุ่มกันก่อนเลยละกันครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านกินีบิซาวครับผลงาน3เกมนะครับเป็นการชนะ2ครับเสมอไหนเสมอกันมา1ตอนนี้มีอยู่7คะแนนครับหลังอันดับที่1ของกลุ่มอยู่นะตอนนี้เพื่อนส่วนเกมล่าสุดนะครับกินีบิซาวครับเพิ่งบุกไปเบียดชนะครับทางด้านของทีมชาติไนจีเรียมาได้ครับ0-1ครับเพื่อนๆส่วนตัวหลักเกมนี้ครับจะเป็นทางด้านของโซลี่มาเน่ครับทางด้านของโอปาซังเตครับยืนเป็นแกนหลักครับเพื่อนส่วนแนวรุกวันนี้ใช้หน้าเป้าครับอย่างด้านมาม่าบันเด้ครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านทีมชาติไนจีเรียครับอันดับที่2ของกลุ่มเพื่อนตอนนี้นะครับไนจีเรียมีอยู่6คะแนนตามหลังทางด้านของกินีบิซาวเนี่ยอยู่คะแนนเดียวครับจากการชนะ2ครับแพ้1นะครับเกมล่าสุดครับไนจีเรียครับเพิ่งเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของกินีบิซาวไป0-1ครับในรอบคัดเลือกครับเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับทางด้านของไนจีเรียครับจะส่งทางด้านของคาวินครับบานสลีย์ครับจากทางด้านอาแจดอัสดัมครับลงเป็นแกนหลักเพื่อนตรงกลางนะครับใช้งานทางด้านของวิลเฟรดครับเอ็นดีดีครับคู่กับทางด้านของอเล็กอีโวบีครับและหน้าคู่ครับอย่างทางด้านวิกเตอร์โอซิเมนครับจากสโมสรนาโปลีครับยืนคู่กับทางด้านของอีเฮียนาโชครับจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับลงเป็นแกนหลักในเกมนี้เพื่อนคู่นี้ครับเคยเจอกันมา2เกมครับเป็นการชนะกันไปคนละ1เกมและก่อนเกมนะครับเขายกให้ทีมเยือนครับทีมชาติไนจีเรียครับบังคับจะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคเพื่อนเสมอไหนเสมอกันครับหรือว่าแพ้นะครับไม่โอเคยังไงคู่นี้ครับผมยังเชื่อมั่นครับว่าเป็นเกมวัดผลครับเป็นเกมชิงที่1ของกลุ่มครับยังไงวัดใจครับเชียร์ทางด้านครับทีมชาติไนจีเรียครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเผลอๆมีเบียดถึงชนะครับสำหรับ ทางด้านทีมชาติไนจีเรียกันเพื่อนและคู่นี้นะครับผมให้มองไปที่ผลบนเต็มเวลาครับน่าจะมีกันเกินครับ3ประตูรวมครับและสำหรับคู่นี้นะเพื่อนเรามาดูคู่ที่2ครับเวลา 1:30 ครับในเกมฟุตบอลลีกกันเพื่อนในศึกฟุตบอลครับกันโชซีรีส์ซีของกลุ่ม A กันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของปอเดโนเน่ครับทีมอันดับที่3ของตารางครับเกมนี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านโปเซโต้ครับทีมอันดับที่2ของตารางกันเพื่อนเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนเลยละกันครับทางด้านของปอเดโนเน่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่3ของตารางครับมีอยู่55คะแนนครับเพื่อนๆจากการนะครับชนะ14ครับเสมอไหนเสมอกันมา13แพ้ไป6เกมเกมล่าสุดในลีกนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้ครับทางด้านของโนวาร่าครับมาแบบขาดลอยถึง4-1กันเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้นะครับความพร้อมจะขาดทางด้านแนวรับครับอย่างทางด้านดาวิเด้ครับโบตันชินี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือครับพร้อมลบเต็มระบบครับจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอันดับที่2ของตารางครับอย่างทางด้านโปเชโต้เพื่อนตอนนี้โปเชโต้นะครับมีอยู่57คะแนนครับจากการชนะ15ครับเสมอไหนเสมอกันไป12แพ้ไป6เกมเกมล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดบ้านครับเหมอไหนเหมอกันในเกมลีกกับทางด้านเลนาเต้มา0-0นั่นเพื่อนส่วนความพร้อมก่อนเกมครับเกมนี้ครับทางด้านของทีมเยือนครับโปเชโต้ครับพร้อมลงสนามเต็มระบบไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับทางสื่อต่างประเทศครับเขายกให้เจ้าบ้านครับทางด้านของโปเดโนเน่ครับบังคับจะต้องชนะถึง2ประตูครับถึงได้เฮเต็มครับซึ่งผมมองว่าครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปแบบนี้ครับถือว่าแรงพอสมควรครับยังไงคู่นี้ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับขอวัดใจครับเชียร์2มุมครับอย่างด้านทีมเยือนครับโปเชโต้ครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเพื่อนเผลอๆครับมีเซอร์ไพรส์ครับสำหรับทางด้านของโปเซโต้กันเพื่อนและคู่นี้ครับขอให้มองไปที่มุดเต็มเวลาครับไม่น่าจะมีประตูถึง3ประตูครับสำหรับทางด้านครับโปเดโนเน่เจอกับทางด้านโปเซโต้กันเพื่อนและเราไปปิดท้ายครับวันที่เวลา 01:45 ครับในศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกกันเพื่อนของกลุ่ม B นะครับเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของทีมชาติไอร์แลนด์ครับทีมอันดับที่48ของโลกครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านรองแชมป์โลกครับทัพตาไก่อย่างทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับอันดับที่3ของโลกครับเพื่อนมาดูผลงานของทางเจ้าบ้านไอร์แลนด์กันก่อนเลยครับในการนำทัพของสตีเวนเคนนี่เพื่อนผลงาน5เกมหลังสุดครับรวมทุกรายการครับเป็นการชนะ3แพ้2ครับเพื่อนเกมล่าสุดครับก็เพิ่งเอาชนะครับทางด้านของทีมชาติลัตเวียมาได้ครับในเกมอุ่นเครื่องมา3-2ครับเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้นะครับทางด้านของไอร์แลนด์ครับจะขาดแนวรับอย่างทางด้านเชมัสโคแมนครับจากสโมสรเอเวอร์ตันครับรวมถึงครับทางด้านของอาดัมไอด้าด้วยจากสโมสรนอริชซิตี้ครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนตัวหลักวันนี้ประตูเองด้านของเคเลเฮอร์ครับยืนเฝ้าเสาครับแนวรับครับดาราโอเชียครับยืนคู่กับทางด้านของนาธานคอลินจากสโมสรวูแฮมตันครับและส่งหน้าเป้าครับอย่างทางด้านครับอีวานเฟอร์กูสันครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านครับรองแชมป์โลกครับปัจจุบันครับอย่างทางด้านทัพตาไก่ครับทีมชาติฝรั่งเศสครับในการนำทัพของทางด้านเดอชองครับเพื่อนๆผลงาน 5 เกมหลังสุดครับรวมทุกรายการถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อนเป็นการชนะ 4 ครับแล้วก็แพ้มา 1 เกมเกมล่าสุดนะครับเพิ่งตบครับทางด้านของทีมเต็งครับอย่างทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาถึง 4-0 ในเกมรอบคัดเลือกเกมที่แล้วเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับทางด้านของเดอชองครับน่าใช้งานผู้เล่นชุดเดิมครับประตูเป็นด้านของไนท์เมเกนครับจากสโมสรเอซีมิลานครับแนวรับครับเป็นด้านของโคนาเต้ครับคู่กับทางด้านของอูบาเมกาโนจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับและตรงกลางเนี่ยอันเดรีย ราบิโอครับจากยูเว่ครับคู่กับทางด้านของโอลิเลียครับชูอาร์เมนี่ครับจากราชันชุดขาวเพื่อน ส่วนแนวรุกครับนำทีมโดยครับทางด้านของประธานคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับอองตวนกรีซมันน์ครับโคแมนและหน้าเป้าครับเป็นโอลิเวียชิลูจากเอซีมิลานครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนคู่นี้นะครับสถิติการเจอกัน2นัดครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับที่สามารถคว้าชัยได้ทั้ง2เกมและก่อนเกมนะครับกระแสต่างประเทศครับบังคับจะต้องให้ทางด้านทัพตาไก่ครับทีมชาติฝรั่งเศสครับจะต้องชนะถึง2ประตูครับถึงได้เฮครับ1ประตูเชียร์ฟรีครับชั่วโมงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสครับตอนนี้ครับใครก็ได้ครับผมบอกเลยครับ1ประตูครับทางด้านฝรั่งเศสมีแน่นอนครับไปรอลุ้นประตูที่2ครับเฮเต็มกันได้เลยสำหรับทางด้านทัพตาไก่ครับทีมชาติฝรั่งเศสครับยังไงขอเลือกเชียร์ครับทีมชาติฝรั่งเศสครับสำหรับคู่นี้ครับและให้มองไปที่ครับผลบนเต็มเวลาครับมีประตูกันเยอะแน่นอนครับสำหรับไอร์แลนด์ครับเจอกับทางด้านรองแชมป์โลกอย่างฝรั่งเศสกันเพื่อนและนี่คือ3ตัวเน้นครับประจำหน้าช่องนะครับประจำวันที่27 มีนาคมครับ2566นั้นเพื่อนคู่แรกนะครับผมให้มองไปที่ทีมชาติไนจีเรียครับคู่ที่2ครับให้มองไปที่สโมสรครับโปเชโต้ครับและปิดท้ายครับกันที่ทีมชาติครับฝรั่งเศสครับบอกเลยครับ3คู่นี้ครับชูชื่อแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้กันเพื่อนส่วนใครที่อยากจะได้ครับชุดโครงการคุณภาพที่แตกแบบเมื่อวานนะครับง่ายๆครับทางเข้าหน้าช่องครับหรือว่าแอดมาได้เลยครับ @TTFB ครับพร้อมพาเพื่อนๆฟินกันตลอดทั้งคืนอย่างแน่นอนกันเพื่อนส่วนช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่มีการไลฟ์สดนะครับยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยติดตามหน้าช่องกันหน่อยผมเพิ่งทำช่องใหม่นะครับยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยติดตามกันด้วยนะครับยังไงขอให้เพื่อนๆครับเฮงๆรวยๆสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ